ธรรมะคือคำตอบในวันนี้พบกับพระกิติคุณสิริคุโณ วันนี้ก็จะได้มาแชร์ชุดธรรมะในหัวข้อเรื่อง สี่ข้อควรระวังของคนที่คิดมาก มาดูข้อที่หนึ่งกัน ข้อที่หนึ่งก็คือคนที่คิดมากจะต้องระวังคนที่มีลักษณะคำพูดเหมือนอากาศ คนที่มีลักษณะคำพูดเหมือนอากาศเป็นอย่างไร ก็คือคนที่ชอบพูดอะไรให้คนอื่นเกิดจินตนาการวาดฝันหรือคิดไปเอง ทั้งๆที่ในคำพูดที่เขาพูดนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรจริงเลย คือเขาพูดให้เราจินตนาการวาดฝัน คนที่โดนหลอกเรื่องความรัก โดนหลอกเรื่องเงินอย่างเงี้ย ส่วนมากจะเจอคนแบบเนี้ยโหเขาพูดแบบสร้างวิมาน สร้างแบบสร้างเรื่องสร้างราวให้เราคิดไปไกลอ่ะ อันเนี้ยเราจะต้องระวังสำหรับคนคิดมาก ถ้าเราไม่มีสติในการฟังเนี่ย ไม่พิจารณาโดยแยบคาย ไม่มีโยนิโสมนสิการเนี่ย เราจะหลงไปในคารมของเขา เห็นไหมว่าบางคนเนี่ยเรียนจบระดับสูงเลย ตั้งแต่ด็อกเตอร์ขึ้นไปยังโดนพวกมิจฉาชีพหลอก หลอกเกี่ยวกับเรื่องเงินโอนเงินไปให้เขาหมดไปกี่บาท พวกไอ้มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย บางทีมันก็พูดสร้างวิมานวาดฝันให้เรา จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย แล้วคนที่คิดมาก คนที่หลงคารมคนอื่นง่าย มันก็จะสุดท้ายก็จะตกหลุมพราง ระวังนะ คำพูดที่มันเป็นอากาศ มันไม่มีอะไรที่เป็นจริงเลย มันไม่มีอะไรที่มีอยู่จริง